เป็นไงมั่งกับอาหารมื้อนี้
โอ้ยอย่ามานิดเดียวเอง แต่ว่าเขาก็ตั้งใจทำนะ
อืม อืม
เป็นความตั้งใจทำ ประณีตประณีต
อืม ประณีตประณีต นะ กินสิอร่อยไหม งับ
อืม
ให้เกียรติด้วย Kyoto เต้าหู้อร่อย นะวาซาบิทำผิด <laughs> ปิดหน้าทำไมอ่ะ เขาบอกว่า Kyoto เต้าหู้อร่อยมากเลยนะ
อืม
เต้าหู้ Kyoto สุดยอดเลยนะ
โอ้
อืมแล้วอร่อยไหมฟองเต้าหู้
เอออร่อยนะอืม อร่อยอร่อย
แล้วใบนั้นเฮียกินเป็นไหมนะ
กินไม่เป็น
ลองกินดูสิ เป็นไง
อืมฉุนดี
อืม
ดอกไม้
อืม
นิดหน่อย
อืม แล้วเมื่อกี้จิ้มเยอะไปเหรอ
ใช่
อืม อ่ะกินให้อร่อย
เลื่อนจริงๆเฮ้ยไม่ต้องถ่ายแล้ว
ชอบนั่งรถเมล์มากกว่ารถไฟหรือชอบนั่งรถไฟมากกว่ารถเมล์
เอาละเอาละเอา ลายลายลายอันนี้แผนมันสูง
ตกลงยังไง
ต้องลงเฉยๆ ไอ้ปิดได้แล้ว
ทำไมพอเวลาถ่ายวิดีโอถึงไม่กล้าพูด
ไม่เอา ป้าไม่ไม่ชอบถ่ายหนัง
อืม
อืม นี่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  นี่เอานิ้วโป้งบังหน้า
เฟ่ทำไมนะ เฟ่ทำไมนะ
แสนอร่อย
เมื่อกี้พูดว่าเนื้อสัตว์เยอะไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
อืมเนื้อสัตว์เยอะ
開きます。
แล้วไงต่อ
次は四条堀川です。
อ่ะ เนื้อสัตว์เยอะก็ผักน้อย <laughs> ก็ผักน้อยที
มาทำอะไรที่นี่
ตอนนี้มาตากแอร์
แอร์อะไร
แอร์ยักษ์
ทำไมถึงตากแอร์
อ้าวมันร้อนไง
ตกลงมันร้อนหรือมันเย็น
อ้าวก็ที่มาตากแอร์เพราะมันร้อน
วันนี้กำลังเดินไปไหน
ขึ้นเขา
บนเขามีอะไร
วัดน้ำเย็นเฮ้ยวัดน้ำใส
อืม
วัดน้ำเย็น
ทำไมน้ำมันใสอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวไปดูไง
อืม
เดี๋ยวไปดูกัน
อืม
เออ
อืมกินไอติมแล้วข้างหลังเป็นอะไร
เอาเดินมาเดินมาแป๊บนึง
ลืมไปหรือเปล่าว่าเขาห้ามเดินกิน
อืมเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ต้องเดินกลับที่เดิมแล้วไหนๆก็มาอยู่ตรงนี้แล้วก็หาที่สิงสถิตแล้วก็กิน
นี่ไงเขาก็ขายอยู่ไง
มันคนละร้านกับเขา ปวดฉี่แล้วเหรอ
เมื่อเช้าไงมันกินน้ำขวดหนึ่งกึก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 
ฉี่ต้องสามรอบแล้วนะ
ลงกับเมื่อเช้ามันน่าจะหกรอบเจ็ดรอบแล้วนะ
อืม
เฮ้ย
สรุปมาเที่ยวหรือมาฉี่
มันก็ ก็ก็มันไม่ปวดก็ไม่ฉี่หรอกนะ
อืม
มันก็มี กวนใจอยู่อย่างเงี้ยแหละ
อืม
เนาะ ก็เลยใส่แพมเพิร์สมาไง
หรือว่ามาเปลี่ยนที่ฉี่
โอ้ใช่ เปลี่ยนที่ฉี่คือเปลี่ยนที่เที่ยว <laughs>
โอ้โหอะไร
หนามาก
หนาแล้วมันยังไง
อ้าวหนานี่ ทำรังไม่ได้เลยนะ ป้าคิดถึงทำรังไง
บ้าใครเขามาทำรังเขามาทำพื้นวัด
ไม่ใช่ ญี่ปุ่นมีทำรังไปส่งของเมืองไทย
อืม
ตอนสมัยป้าหนุ่มๆอ่ะ ก็ความหนาก็
ไม้ก็คนละไม้กันแล้วเนาะ
ไม่ไม่ไม่ ประเภทเดียวกันแต่ว่าอาจจะคนละคนละ อะไรอ่ะคนละ คนละสายพันธุ์อะไรเนี่ย
ริมตอกทำไมอ่ะ
ยึด คานกับเสา
ยึดได้ด้วยเหรอ
นั่นน่ะยึดให้มันแน่นไง คือ คือเขาก็ใส่คานดื้อๆอะนะเสร็จแล้วเขาก็เนี่ยช่วย ให้มัน
อืม
เอ่อล็อกล็อก
อืม
เออเออ เนี่ยให้ดูดูตรงนี้ดูตรงนี้เนี่ยเนี่ยไม่รู้ไหมเนี่ย สมัยก่อนนะมัน สมัยห้าร้อยปีพันปีมันไม่มีเครื่องเชื่อม
อ่า
ย้ำหมุด ย้ำหมุดเข้าใจไหม เนี่ยเห็นไหมเหล็กๆที่เขาต่อกัน เหมือนเหมือนเอ่อ
ไหนเหล็กไหน
เหล็กนี่ไงกำแพงเนี่ยเห็นเขาย้ำหมุดไหม
ตรงไหนอ่ะ
อ้าวที่รอยต่อไง
อ่า
ก็เหมือนไอ้อะไรอ่ะ หอไอเฟลอ่ะ
อ่า
หอไอเฟลก็ย้ำหมุดนะ
อ่า
ไม่มีการเชื่อม เอาเหล็ก เผาร้อนแล้วตีให้มันบาน เหล็กเผาร้อน
อ่ะดูอะไรอ่ะ
อ้าวดูเขาตี ระฆังตั้งพื้น
ทางตั้งพื้น
<laughs>
อืม
ระฆังตั้งพื้น
แล้วมันทำไมเหรอ
อ่ะเสียงพ่อดี
อืมฮะไหน
วัสดุอะไร
ไม่รู้สิดอกยุ่งดอกหญ้าอะไรสักอย่างมั้ง
อืม เฮ้ย มันเป็น วัสดุอะไรที่นึกไม่ออกเลย อืม
ต้องไปดูสารคดีแล้วล่ะ
อืมถึงจะ แจกแจงเนาะ แต่เป็นไม้ของประเทศนี้เอง เป็นไม้ เนี่ยไม้ที่สร้างเนี่ยเป็นไม้ของ ญี่ปุ่น
ต้นไม้เป็นสีเหรอ
Yes
ทำไมอ่ะ
มันสวยไง
แล้วนี่
แล้วมันเย็นนิดหน่อยใช่ไหม
แล้วนี่ต้นอะไร
นี่ต้น เฮ้ยไม่ใช่ซากุระมั้ง
เมเปิล
เมเปิลเหรออ๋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 ออ่า เออสวยสวย มาใบไม้เปลี่ยนสีก็จะ
อืม
เอ่อ double double
มาเมื่อไหร่
มาเมื่อไหร่อีกสักห้าปี
อืมเอายี่สิบปีไหม
ก็ได้
อืมแล้วยี่สิบปีจะมาไง
อ้าวมาเครื่องบินไง
เนาะ
เออ
อืม
คุณจะให้เป็นวิญญาณเป็นวิญญาณลอยมาเลย
พูดจาไม่เป็นมงคลอยู่ในวัด เดี๋ยวให้พระตบปาก
<laughs> เอาแบบ ส่วนดังๆได้ไหม
อืม
<laughs>
อร่อยไหม
เฮ้ยมันเป็น ไม่ใช่ไอ้นั่นนะไม่ได้ใส่นมนะ
อืม
มันเป็นชาเขียวน้ำร้อน
อืม
แล้วมันมีฟองมันมีฟอง
อร่อยไหม
โอ้ ก็ก็ใช้ได้ใช้ได้
แต่เมื่อกี้พูดอะไรกับคนขายเวลาจะเรียกเขาอะ
ซื้อ ซื้อหมี่มาเส้น
อืม
เออ ไม่ได้ซื้อเส้นหมี่มา
อืม
เอาเอาไปกิน
ไม่ใช้มือเขามีส้อมให้ใช้ก็ไม่ใช้
ซ่อมอะไรวะ เฮ้ย ฮะ
เที่ยววัดน้ำใสเป็นไงมั่ง
อ๋อ ที่ว่าน้ำใสเหรอก็ เอ่อขึ้นที่สูงดี เอ่อ
อืม
วัดก็ สวยดี
อืม
เอ่ออากาศก็เย็นดี ได้สัมผัสภูเขา
คราวหน้ามาอีกไหม
เอ่อ ได้
อืม
ไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าห้าปีนะ
มาใบไม้ร่วง
บานใบไม้ อ้าวบานใบไม้อะไรล่ะ นี่ลากรถไปไหนเนี่ย โอ้คนลากเขาฟิตจริงๆ
อืม
เขาจะเลี้ยวเหรอ
ซึ่งไม่ใช่ นึกถึงในซีรีส์โบราณไหม
ซีรีส์โบราณตอนที่ป้าป้าเป็นพระเอกกันเหรอ <laughs>
ที่ต้องอะไรนะ
ต้องยอมจ่าย
อ้าวนี่บอกว่าต้องให้ไม่ใช่เหรอ
อ้าวเขาเขาไม่ให้อ่ะ
อืมอ่ะสถานที่ต้องให้เนี่ยพูดใหม่เดีย
สถานที่ต้องให้
อืม ให้เราต้องทำท่าไง
สถานที่ต้องให้ <laughs>
วันนี้ได้เห็นอะไรนะ
หัวส้วม
นั่งยอง
ญี่ปุ่นแท้
นั่งยองยอง
คือเปิดไปห้องหนึ่ง ก็ ชักโครก เปิดไปห้องหนึ่งก็นั่งยอง แล้วนั่งยองเขาอ่ะก็ไม่เหมือนเรา
อืม
คือมันเป็นรูปรองเท้าใช่ไหม
ไม่เหมือนยังไง อืม
เออแต่ว่าป้าป้าก็ดูแล้วมันเหมือนอะไรวะ เหมือนแจกันดอกไม้เลย
อืม
แล้วก็มีคอห่าน
อืม
แล้วว่าเราจะหันหน้าไปทางไหน
อืม
ยังไม่แน่ใจว่าเขาหันหน้า คอห่านหรือว่าเอาตัวไหน เห็นปุ๊บนี่ เดาไม่ออก
หันหน้ามาหน่อย อืม นี่ อืมวันนี้มาเดินย่านอะไร
อ่ะ ถนนเกชาไง
ถนนเกชาถนนเก
นี่นี่ก็ใช่ไหม
อืม
ใช่หมดนะเนาะ
อืม
มาหลบหน่อย ลองลองเดินไปไหม เดินเข้าไป ไปไป
อืม
เดินเข้าไป อืม คือสมัยก่อนแต่เกชาในหนังญี่ปุ่นที่เราดูมันเป็น มันเป็นแบบ
อันนั้นโออิรันไม่ใช่เกชาอันนั้นคือ
ขายตัว
เออ
เออร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เออไม่ใช่เกชา อย่างนี้ก็ต้องมี มีขายบริการด้วยแหละเนาะ
ก็แล้วแต่จะตกลงกันมั้ง
ฮะ
ก็แล้วแต่จะตกลงกันแหละ
เออเออเออ
ไม่ขายก็ได้นะ
อาแต่สมัยสงครามนี่ ก็ต้องขายอยู่รอดนะ
ก็แล้วแต่ถ้าอยากอยู่รอดก็ตามสบาย
อืม อืม ก็น่าสงสารเนาะ ตึง
ทำไมหน้าตึงอ่ะหน้าตึงนี่คือตีนกาไม่มีแล้วเหรอ
ใช่มันมันไม่ต้องทำศัลยกรรม
หนุ่มขึ้น
ไม่รู้มัน
อืมแล้วดีไม่ดี
ดี มันมันไม่เหนื่อย
อืม
แต่มันปวดข้อเท้าตามธรรมชาติ
อ้าวตกลงปวดข้อเท้าเหรอ
ไม่เพราะเดินเดินเยอะไง
เอ้านี่ขนาดนั่งรถเมล์มาตั้งนานแล้วนะ
ไม่ใช่ ตอนที่นั่งอ่ะ มันมันเหมือนกับ คือถ้าได้เดินเงี้ยโอเค แต่ถ้าได้นั่งพักนะเดินไม่มันเดินไม่เป็นเลยบางที
เอ้า
ลุกขึ้นมาเดินเนี่ยเดินกระดอกกระแดกกระดอกกระแดก แต่พอเดินเดินปุ๊บเข้าที่เนี่ยไม่เข้าใจไหม
อืมแล้วนี่มาไหนเนี่ย
ว่าทองไง
หอทอง
เออ
สวยไหมตรงนี้
สวยนะ คือแบบสะอาด
อืม
อืม
เมื่อกี้เอาหืออาหาอะไรวัดทอง
แบบ เฮ้ย หิมะหิมะกับทองอ่ะเออมันเข้ากันดีไว้
ก็ถึงได้บอกไงว่าถ้าหิมะตกอะส่วนใหญ่เขาจะรีบมากันแล้วมันก็ตกไปแล้วด้วย แต่ตอนนี้ไม่เห็นหิมะแล้วนะ
อ๋อ เห็นแต่หลังคาดำ
อืม
เออ
เอารูปให้กล้องดูหน่อย อืม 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 อืมไป ไปดูวัดทอง เพราะตอนแรกรู้ไหมเนี่ยว่าวัดทองหน้าตาเป็นยังไง
ก็นึกว่าแบบมีทองหน่อยหนึ่ง
อืม
ปรากฏว่าเออทองทั้งหลังเออ
อ๋อเหรอ
เออ โม้หรือเปล่า
อืม
สวยมาก
สวยมาก
มากมาก
สวยจนต้องถ่ายรูปสองรอบ
เพราะตรงนี้มันสวยกว่า
อืม ไป
ค่ะ
ตุลาตุเลเตเตอินโตเกียว
ก็ตลอดตุเหลเต๋เต๋
อืม
อ่า
แล้วอิน Kyoto
อ่า Kyoto โตเกียว อ่าแสนเพลิดเพลิน เหมือนอยู่นิวยอร์ก
เหมือนกับนิวยอร์กตรงไหนวะ
อ้าวก็ตึกแล้วก็ถนน ความเจริญ
ดูอะไรอยู่อ่ะ
เอ้านาฬิกาที่มันบอก องศาแล้วก็ไอ้นี่ไง
อืม แล้วมันถูกกว่าไทยไหม
ถูกกว่า
เหรอ
ถูกกว่า อืม
เพราะตอนเย็นให้เลือกระหว่างเที่ยวป่าไผ่กับช้อปปิ้งเลือกอะไร
ฮะ
ตอนเย็นให้เลือกระหว่างเที่ยวป่าไผ่กับช้อปปิ้งเลือกอะไร
ช้อปปิ้ง
ทำไมเลือกช้อปปิ้งอ่ะ
อ่ะก็ได้ของกลับบ้าน
อ่า ป่าไผ่ขี้เกียจเดินละ
ปลาไผ่ก็ฝนไม่ตกก็เดิน
อืม
อืม
ฝนมันก็ไม่ได้ตกเยอะกันหน่อย
อืม อันนี้ลดสิบเปอร์เซ็นต์เหรอหรืออะไร
มาโล
เฮ้ย
เห็นแพนเค้กแล้วเป็นไง
อ๋อก็ทำน่ากินนะ
อืม
นะ
เท่าไหร่
อืม ห้าร้อยบาท
อืม สมราคาไหม
ถูก
เหรอ
ไอ้ที่อะไรห้างห้างห้างอะไรอ่ะ
อีเซตันไงก็ได้หอคอยอยู่ตรงนั้นก็เดินตามหอคอยไปเด็อยู่ตรงหอคอยนั่นแหละ
แล้วอ๋ออ๋อเอาไปทางไหน
เอาไปตามหอคอยไปทางไหนล่ะอ่ะไป
อ่ะ ทางนู้นอ่ะ
ทางไหนก็ได้ทางนู้นทางนี้ได้หมด นี่อยู่ที่ไหน
ตอนนี้เหรอเยาวราช
ไหนเยาวราช
นี่ไง
มันเขียนตรงไหนว่าเยาวราช
หอเยาวราชไง
หอเยาวราช
เออ
เยาวราชมีหอด้วยเหรอ
<laughs> อ๋อ นี่ไงจะไปสร้างอยู่นี่แหละ
ตึกเจ็ดชั้นเหรอ
<laughs> ตึกเก้าชั้น
เก้าชั้น
สร้างใหม่ อ๋อเปิดไฟแล้วสวยนะ
อืม